ไม่ใช่อุ๊งอิ๊ง-เศรษฐา สววันชัยแย้มอักษรย่อสแคนดิเดตนายกเพื่อไทย สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวันชัยสอนสิริหรือทนายวันชัย สมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กทนายวันชัยสอนสิริมีเนื้อหาดังนี้ แคนดิเดตนายกเพื่อไทยอักษรย่อสอเห็นประกาศท้าทายกันคมๆว่าเมื่อเพื่อไทยแลนด์สไลด์ได้ถึง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ รวมกับพรรคอื่นอีกเกือบ สามร้อย เสียง จะได้ดูสิว่าสวจะโหวตให้หรือไม่ หากไม่โหวตให้ก็น่าจะมีเรื่องและพูดในทำนองว่าประชาชนคงไม่ยอม จะโกลาหลโอลหม่านทั้งในสภาและนอกสภา ก่อนหน้านี้สภาก็เคยถูกล้อมสสสวตกน้ำตกท่ากันมาแล้ว ครั้งหน้าคงหนักหนาสาหัสกว่า ทั้งพุ่งเป้าไปที่สวสองร้อยห้าสิบโดยตรง ผมก็แปลกใจเมื่อแลนสไลด์แล้วทำไมไม่พุ่งเป้าไปที่สสหากรวมกันได้สามร้อยจริง ดึงสสมาอีกเจ็ดสิบหกเสียงก็เป็นนายกได้แล้ว จะไปกดดันสวทำไม คนไหนอยากโหวตก็โหวตไป สวคนไหนไม่โหวตก็ช่าง ทั้งดึงดูดเอาเฉพาะสสด้วยกันนี่แหละ บ้านเมืองก็สงบเรียบร้อยทั้งในสภาและนอกสภา ไม่ต้องไปหาเรื่องกับใครทั้งนั้น ถ้าจะหาเรื่องก็หาเรื่องกับสสด้วยกัน เพราะมาจากการเลือกตั้งเหมือนกัน เป็นพวกประชาธิปไตยเหมือนกัน ไม่สนับสนุนพวกเดียวกันมันน่าด่ากว่าพวกสวเสียอีก อีกเรื่องอยากจะบอกว่าแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยทั้งอุ๊งอิ๊งและเศรษฐา เวลานี้อาจไม่ใช่เวลาของทั้งสองคน เอาไว้โฆษณาประชาสัมพันธ์ เอาไว้สลับสับขาหลอกก็พอได้ แต่ถ้าจะเอาเป็นนายกตัวจริง อย่ามองกันในเฉพาะพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ต้องมองถึงเสียงทั้งหมดในสภาว่าเขาเอาด้วยหรือไม่ ต้องยอมรับกันว่าคุณทักษิณหรือพลเอกประยุทธ์เหมาะกับสถานการณ์นั้นเวลานั้นเท่านั้น แต่เวลานี้สถานการณ์นี้อาจไม่ใช่ เช่นเดียวกันเวลานี้และสถานการณ์นี้อาจไม่ใช่ของอุ๊งอิ๊งและเศรษฐาเขายังไม่ถึงเวลา และทุกคนที่ประกาศตัวเป็นแคนดิเดตนายกนั้นเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด แท้ที่จริงก็ไม่ว่าจะเป็นนายกทุกคนโดยเฉพาะอักษรย่อว่าอหรือพหรือสในช่วงที่ราหูและมฤตยูมันมีอิทธิพลไม่เป็นมงคลกับดวงเมืองนักยังไปไม่ถึงดวงดาว เห็นเขาว่าเข้าได้กับทุกคนรอบทิศทั้งซ้ายขวาหน้าหลังล่างบน ส่วนอุ๊งอิ๊งก็เป็นเวลาให้นมลูกอยู่กับคุณตาไปพลางก่อน หรือจะไปสะเดาะเคราะห์ที่วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันบ้างก็ดีนะ นายวันชัยกล่าว ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ